ตื่นขึ้นมา งอแงแล้ว บ่เห็นเขา
ตื่นง่ายวะ
หึ
ตื่นง่ายวะ
นอนค่ำเนาะ
นอนที่บ้านแล้ว
ครับสวัสดีครับ เอ้า โอ้
นอนในบ้านหรือนอนห้องแม่
จ้ะ
ไม่น่าลืมเลย ต้องขึ้นไปขัดอีกรอบหนึ่ง
เหลือ
ลืมอะไร
<laughs> โอ้
โอ้เทปเก่านี่ไม่น่าใช่หรอก ติดมั่วหมดเลย
อืม
ถ้าเราลืมถ้าเราแปะวันนี้แกะเลยมันน่าจะสวย
หืม อยู่ไส
แล้วเราขัดมามันก็ลงมามันก็ติดเลยเนาะ
ไม่
เอา
เออเป็นผง
แต่ว่ากาวมันติดเนี่ย
แม่สิเลี้ยว
เห็นไหมแกะไม่ออก
ขั้นนึงมันก็เลี้ยวขั้นขาวมันเลี้ยวไปทั้งที่ เขามาขั้นตรง
ดู
เขาเบรกบักอย่างแฮงเจ้าของสิเลี้ยวต่อแม่ก็ว่าจะบ่มีขั้นทั้งคุณมาอีกแม่ไปเฮี้ยงขางเขาทั้ง
อืม
รถมาตั้นเช็ดติดเอง
ข้าง
อืม
มาบักแห้ง มาส้นรถขั้นส้น
ดีมันจอด
รถขั้นขาวขั้นที่มันเลี้ยวขั้นเดียวเขาส้นปึ้ง
อืม
ใหญ่ๆเลยอย่าง
พูดถึงรถชน
โป๊ะ
ว่า
เรียบร้อยเลย
เออไม่ได้พูดถึงรถระยอง
โอ้ไม่เสียแสดงว่าไม่เสียฝั่งนี้นะ
สั่นเว้ยสั่น
พูดเลยเนาะ
นั่นแหละ
ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
อืม
ใจร้อน
มันบ่เบรกไว้นี่มันไปก็ ตุ่มพอดี บักงาม
ตุ้ม
ว่าแต่มันขั้นทั้งคุณบ่มี
ตามบลุ่มบลุ่มตุ้มตุ้ม
มาลงมา
ว่าบักนี้มันเลี้ยวเลี้ยวน้ำเขา
ปิดแล้ว
เออ
ให้อภัยแล้วบ่
หายภัยแล้วมามามา
เดี๋ยวไปกับเขากับส้นบอกขั้นเดียว
พรุ่งนี้ค่อยทา
แกะตรงนี้ก่อนนิดนึง
ต้น ขั้นต้นทั้งหนายังตุ่ม มันบ่จอด
ครับโอ้ย
โอ้ไปเลย เอาส้นเขาเราคือประจอด
มันอยากเสียเงินบ่จอด
มั่ว
มันขับยางไวเด้อ
เนาะ
พ่ออีฟังแม่เอ้ยแม่
บ่เนี่ย
คันแม่เป็นหยังเอ้
อีดี
ยเอ๋ก็บ่มีบ่อนอยู่บ่อนกินแล้ว
แก้วพี่นะแก้วยา
ได้ยินแต่เสียงวอวอวอก็โอ้
อ
ยี เอ๋บ่ได้บ่อยู่ ระวังเด้อบัดนี้
เป็นไรยาย
รถเกือบส้นนะ
เกือบจน
เกือบชนยายนะ
อืมเขาส้นรถ
เกือบสิได้
ส้นอีกขั้นหนึ่งว่ะ
เกือบสิได้นั่งเก็บ
อ๋อ
รถมันมา ขั้นหนึ่งมาทั้งทุนอยู่หม้องร้านทอง
อืม
อันนี้ขั้น
อ๋อไอ้ตรงลานทอง
ขั้นขาวขั้นนี้นี่มันเลี้ยวออกจากร้านทองเลี้ยวออกไปนั่นติเขามาบักยางไว้
ทางตรง
เลี้ยวว่าพ้นเลย ย้ายก็ไปเฮี้ยงข้างบักขั้นขาว ไป คันนั้น เนี่ยย้ายพ้นออกข้างทางไปมันตุ่ม เขาส้นขั้นต้นแบบมันเลี้ยวมันดังตุ้มบักแห้งมันก็สิแตกหลาย มันก็ไปเลย
อืม
ว่า
ว่าไอ้แยกนี่อันตรายครับ
แล้วเขาว่าบ่ไหน
ครับ
โอ้ ล้างถังเก็บแล้ว ได้ถังใช้หลายใบเลย ถังสีโจตัน
โอ้ยเท่งามบ่
เลิกงานแล้วครับ เลิกงานแล้ว พักผ่อนตามอัธยาศัย
ภาษาอะไรเนี่ย เพื่อ สีนี้สวยโจ้ตะเก ให้ผมทาสีขาว คิดยังไง ก็ยังว่านะบ้านตะเก
นั่นแหละ
เอา
เอ้ไม่ต้องรถสวยแล้ว
หลานเนาะ
แค่เขา รถสวยแล้วไม่ต้องไม่ต้อง
เขาบอกกำลังกายเขาช่วยว่าเขียนไป
ไปเล่นบาสเลยยาย
อ๋อ
ไปเล่นบาส
แล้วเครื่องอัดฉีดลากมาไว้ทำไมตรงนี้ <coughs> เอาฉีดอะไรนี่
ไปเอาออก
เอาออกมาทำไม โบะเลยแบะโบะเลย
กินกันแล้วไม่กิน
<laughs>
เลือกเอาอร่อยนะ
ครับ
ออกมาเป็นเรื่อง
<coughs> เสร็จแล้วครับ ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยยาแนวเสร็จเรียบร้อย ก็เหลือ ทาสีเนาะ ทาสีตัด ทีวีจอใหญ่ โอ้
เลบานอน เลบานอน
อันนี้มันเกิดเป็นไฟตัวนี้ไหม เพราะมันตกลงมาเป็นไฟคือจังไงนั่นเลย คือจังแก๊สนะ
มันเป็นก๊าซขาว
เออ มันเป็นคือมันตกลงมาเกิดมันเป็นคือแก๊สนี่ไหมนะ
ก๊าซขาว มลพิษเราสูดดมไป ช้าอันนี้ ช้าอันนี้
มันมีโรค แปลกๆมาอีกแล้ว โรคไอ้ที่เป็น เหมือนอิสุกอิสัยอ่ะ
โรคง่วงนอนนะ
ฮะ เขาเรียกว่าถ้าสมัยก่อนเขาเรียกอะไรโรคหาบ่
ฉันยังไม่ได้นอน
ฮะ
ฉันยังไม่ได้นอน
โรคหาโรคหา ไอ้
โรคอะไร
มันมีมาด้วยนี่ มันมีมาอยู่ โรคหาไง ก็มันเป็นเหมือนอิสุกอิสัยอ่ะ
เอา อยู่ดีมาพูดอะไรอย่างเงี้ย
ไหมมันมีมาเนี่ยมีมาอยู่
โรคหาอะไร
โรคหาโรคหา
แล้วผมจะไปรู้ไหม
เออ
พูดอย่างนี้ขึ้นเลยนะนี่ขึ้นเลยนะ
มันติดต่อแบบไหนโรคหาที่สมัยแต่ก่อน
นั่นเห็นไหม
เคยได้ดูไหมเป็นเหมือนอิสุกอิสัยอ่ะ
พูดจา โรคอะไร
อืม
เกิดไม่ทันหรอก
นั่นแหละ
เกิดทันไหม
ไหน
ผมเกิดทัน
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกผมยังไม่ทันเลย
แล้วรู้ได้ไง
โรคหาอะไรนี่แหละ
โอ้น่ะ แก่อะไรพูดจาไม่
อืม เลิกงานแล้วครับบ๊ายบายครับผม